คำว่า education กับคำว่า learning การศึกษากับการเรียนรู้ มันไม่ใช่คำคำเดียวกันนะ
ครับ
คุณต้องไอ้คิดตรงไอ้ประโยคตรงนี้ให้ดี สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการที่เรียนนอกห้องกับเรียนในห้อง เรียนวิชาความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นมนุษย์กับเรียนวิชาแคลคูลัสที่อาจจะเป็น basic ในการเอาไว้ใช้คิดวิเคราะห์อะไรในอนาคตได้ แต่ว่าถึงเวลาตอนนี้ไอ้ที่พี่เคยต้องมานั่งเคาะเครื่องคิดเลข sin cos tan ตอนนี้ใส่เข้าไปใน Google ตรงไอ้ tab bar คำตอบมันออกมาแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเหลือเกิน เพราะนี้เราก็ต้อง ตามทันให้ได้ คือก็ตั้งใจหาเป้าหมายชีวิตให้ได้ หาไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็ตั้งใจเรียนเข้าไป แต่เข้าใจว่าต้องเข้าใจว่าปริญญาหรือว่า เกรดเนี่ยไม่ใช่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต เพราะว่าผ่านมาก่อนแล้วก็ <laughs> พอที่จะรู้ว่า เกรดเฉลี่ยใครถามว่าตอนม.ปลายได้เท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้ปริญญาตรีได้เท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้ <laughs> ปริญญาโทได้เท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ใช่สำคัญอะไรก็อย่าให้ตัวเลขไม่กี่ตัวมาเป็นตัวแยกว่าเราเป็นคนที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เป็นคนที่เอาถ่านหรือคนที่ไม่เอาถ่าน แต่ว่าถามว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องตั้งใจไหมแน่นอนว่าเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้อง ตั้งใจแล้วก็ มีสมาธิกับมันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วถึงเวลาแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันไม่ใช่เป็น สิ่งสุดท้ายของชีวิตเรา
ครับ
มั่นใจมาก คนหลายๆคนที่ อาจจะเรียนหนังสือไม่ดีเกรดไม่ดีตอนนี้เก่งๆกันทั้งนั้น แล้วก็มีอนาคตกันทุกคนไม่ได้หมายความว่าคนที่เขายอมแพ้ชีวิต แล้วก็ไม่มีความตั้งใจ ไม่อยากจะตื่นสายตลอดคนอย่างนั้นมันไม่มีอนาคตแน่ๆแต่ถ้าแค่เรียนหนังสือไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
มันคงไม่ใช่ บางทีเราจะไปตัดสินว่า ปลา ปีนต้นไม้ได้สูงเท่าไหร่เนี่ย เอาปลามาวัดว่าปีนต้นสูงได้เท่าไหร่หรือมาดูได้ว่านกว่ายน้ำเก่งแค่ไหนเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ก็ได้ มันคือสาเหตุที่คุณต้องรู้ว่าคุณเป้าหมายของชีวิตคุณคุณคือการว่ายน้ำเป้าหมายชีวิตของคุณคือการปีนต้นไม้ให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราถนัด แล้วก็
อืม
อย่างที่บอกว่าคำว่าถนัดไม่ใช่หมายความว่าต้องถนัดดนตรีกีฬาหรืออะไรที่สังคมเขายอมรับกันเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปเร็ว
ค่ะ
อาจจะเป็นถ้าเกิดคุณชอบเกมโอเค แต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบชีวิตคุณนะไม่ใช่ว่าเล่นทั้งเกมทั้งวันทั้งคืนไม่กินข้าวไม่นอนไม่ตัดผมไม่อะไรทั้งสิ้นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ แต่ว่าถามว่า ถ้าผมถนัดเรื่องเกม ชีวิตผมจะไม่มีอนาคตไหมไม่ใช่
อืม
เพราะว่าบริษัทเกมที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จ้างคนไป test เกมทางอะไรเนี่ย เงินเดือนมหาศาลแล้วเขาก็มีความสุขกับชีวิตเขาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น
แข่งกันระดับโลกด้วยนะคะ
มันเปิดกว้างนะ
อ๋อ